วันนี้พาไปชม Isuzu 4 ประตู V-Cross นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อ ยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะครับต้องบอกว่าราคาประหยัดประหยัดป้ายแดงเยอะมาก วันนี้ผมพามาชมนะฮะ4ประตูที่อยู่ด้านหลังผม สวยและถูกแค่ไหนไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ เป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีกับอีกหนึ่งคลิปพิเศษอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพามาชมในส่วนของสาวก Isuzu นะครับ วันนี้พามาชม Isuzu V-Cross 4 ประตูนะครับ ถ้าเป็น Isuzu เขาจะเรียก Cab 4ใช่ไหมครับ วันนี้ผมพามาชมที่อยู่ด้านหลังของผม เป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นพิเศษรุ่นท็อปสุดแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะฮะ หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วสักพักหนึ่งนะ เปิดตัวมาได้นะครับสำหรับบอดี้นี้นะครับ หลายคนก็จะบอกว่าเป็นหัวกระสุนบ้างนะครับ หรือว่าเป็น All New D-Max บ้างนะครับแต่อย่างที่บอกครับพัฒนามาตั้งแต่ปี 2012 จนถึงตัวนี้นะโมเดลนี้เป็นปี 2017 18 จะเปลี่ยนโฉมอีกทีหนึ่งเป็นหน้า Stealth นะครับเขาเรียกหน้า Stealth ตัวนั้นก็หลายท่านถามเข้ามานะ แต่วันนี้ผมพามาชมในส่วนของตัวท็อปสุดอย่าง V-Cross ให้ชมก่อนนะครับ เป็น Auto 4 Wheel นะครับของ Isuzu ก็เรียกได้ว่า เป็นรถยอดนิยม แล้วก็ยอดประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับสำหรับที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็จะเป็น ตัว 3.0 V-Cross นะครับปี 2017 นะครับในเรื่องของการออกแบบ Isuzu เองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนแนวพอสมควรนะจากแต่ก่อน Isuzu เองก็จะมีเหลี่ยมมีมุมอะไรเยอะนะฮะให้ดู เขาเรียกว่าเป็นรถที่ขนาดใหญ่ดู แข็งแรงประมาณนี้ แต่สมัยใหม่ Isuzu ก็ปรับเปลี่ยนนะต้องบอกว่าปรับเปลี่ยนมีการออกแบบที่ดูโฉบเฉี่ยวดูทันสมัยดูสปอร์ตมากขึ้นสำหรับในรถกระบะถือว่า Isuzu ได้พลิกโฉมพอสมควรนะครับเรื่องของหน้าตาเห็นไหมครับตัวนี้เนี่ยเห็นไหมเรื่องของไฟหน้านะครับที่เห็นได้ชัดก็จะเปลี่ยนไปตรงที่เป็นโปรเจคเตอร์ก็จริงนะแต่โคมด้านในจะเป็นสีดำเห็นไหมครับ ข้างในจะเป็นสีดำนะถ้าตัวก่อนก็จะเป็นสีเงินเงาสีโครเมียมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจะเห็นได้ชัดตอนกลางวันเนี่ยมันจะแยกกันระหว่างไฟ daytime running light ที่อยู่ด้านบนแล้วก็ไฟเลี้ยวที่อยู่ตรงมุมนี้นะครับเห็นไหมฮะจะดูข้างในก็จะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ โคมแยก multi reflector โคมไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับก็จะมีแอบมีโครเมียมครอบอีกชั้นหนึ่งนะฮะเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างที่จะสวยงามลงตัวทีเดียวนะครับ กระจังหน้าโครเมียมด้านหน้าขนาดใหญ่มีโลโก้ขนาดใหญ่ที่บ่งบอกความเป็นสัญลักษณ์ของ Isuzu นะครับโอเคสวยงาม นะ โอเคดูรอบคันกันหน่อยนะครับมาดูด้านข้างกันหน่อยสำหรับอย่างที่บอกไปเป็นโมเดล V-Cross นะครับในเรื่องของล้อแม็กนะฮะล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็นทรง 5 ก้านนะครับเป็นเอกลักษณ์ของทาง Isuzu สำหรับโมเดลนี้พอสมควรสีบรอนซ์เงินนะครับถ้าเป็นตัว Max นะถ้ามีรุ่นนี้มันจะมีรุ่นพิเศษอีกตัวหนึ่งคือตัว Max นะครับล้อจะเป็นสีเทาเมทัลลิกสีออกดำมืดนิดนึงนะครับแต่ถ้าตัวนี้ผมมองว่าเหมาะนะฮะเข้ากันกับสีตัวรถนะสีด้วยรถเป็นสีเงินเมทัลลิกสีบรอนซ์เงินนะครับ ดูแลง่ายดูแลง่ายนะครับไม่เป็นรอยก็ไม่เห็นง่ายเพราะว่าด้วยความที่สีนี้นะครับดูแลง่ายนะครับโอเคด้านข้างนะครับทรงเดียวกับ MU-X นะฮะเป็น เขาเรียกว่าเป็นทรงเรียบหรูแข็งแรงนะฮะสีดำ ทั้งอันแล้วก็ตัดหัวด้วยสีเทานะครับด้านล่างสลับ เข้ากันกับสีรถอีกแล้ว <laughs> ผมชอบในการออกแบบของ Isuzu สีนี้นะดูเป็นเขาเรียกว่ากลมกลืนกันทั้งล้อทั้งบันไดนะครับแล้วก็สีตัวรถเองนะครับแม้แต่ sport bar นะครับหรือว่า rack บนหลังคาตรงนี้นะครับดูสวยงามนะครับเข้ากันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูรอบคันกันหน่อยนะ มีสัญลักษณ์ให้รู้ว่าเป็น 4 wheel drive นะครับสำหรับ Isuzu ติดด้านหลังตรงนี้นะฮะโอเคด้านหลังนะก็จะมีในเรื่องของ กล้องนะฮะกล้องที่อยู่ตรงมือเปิดฝาท้ายขนาดใหญ่นะครับมีตัวนี้ built-in อยู่ด้านในนะครับนะฮะแล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะ Isuzu แล้วก็มีโลโก้ที่บ่งบอกว่าตัวนี้เป็นรุ่น 60 ปี Isuzu นะครับ คล้ายกับสโมสรฟุตบอลแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีบอกว่าเป็นตัวท็อปนะ Z Plastic นะครับ DDI Blue Power นะครับมีสัญลักษณ์สีฟ้าฟ้าน้ำเงินอยู่ ข้างหลังนะฮะบันไดกันชนท้ายขนาดใหญ่นะครับเป็นบันไดขึ้นได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมี ด้านล่างตัดโครเมียมให้นะครับ เข้ากันเข้ากันนะฮะ แล้วก็ไฟท้ายตัวนี้จะได้เป็น LED แล้วนะครับแต่ว่าไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยยังคงเป็นหลอดไส้อยู่นะครับซึ่งผมบอกว่าตัวนี้สามารถคือ เอาง่ายว่าหลอดเปลี่ยนไม่แพงนะครับซ่อมดูแลรักษาง่ายนะครับโอเคดูรอบคันกันแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะผมชอบ Isuzu เวลาคือเขาเอาไฟเบรกดวงที่ 3 ไปอยู่บนหัวเก๋งนะครับ คือเวลามองไกลๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นชัดมากตัวนั้นเป็น LED สวยเลยนะครับสวยเลย อ่ะดูภายในกันหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้ รถใหม่ก็อย่างที่บอกครับตัวท็อปก็ล้านกว่าบาทอยู่แล้วนะครับตามแบบฉบับของ Isuzu นะฮะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดมันจะมีออปชั่นเหมือน MU-X เลยผมต้องบอกว่าเหมือน MU-X เลยนะครับมีเบาะปรับไฟฟ้านะฮะทรงตัว T แบบนี้ T กับหัวหรือเรียกเรือใบดีนะครับแต่สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับหลายๆรุ่นหลายๆโมเดลผมบอกไปแล้วว่าผมชอบเรื่องของเบาะนะฮะเบาะ Isuzu นะครับมีความ เป็นฟองน้ำนะฮะชนิดพิเศษที่ต้องบอกว่าคืนรูปได้เร็วมากนะครับแล้วก็ แยกชิ้นนะครับโอบไหล่ได้ดีมากนะครับผมจากที่ผมดูใน YouTube นะครับเขาเรียกว่าทดสอบเอาคนตัวใหญ่นะมานั่งลองทดสอบดูขับระยะยาวๆไกลๆนะจากเหนือจดใต้อะไรประมาณนี้เขาบอกว่าเมื่อยน้อยสุดแล้วนะครับใน กระบะหรือว่าใน PPV ที่เป็น เคลียร์เดียวกันนะครับเรียกได้ว่า Isuzu เขาออกแบบได้ดีมากพอสมควรนะครับในเรื่องของเบาะนะครับตัวนี้เองก็จะเป็นลายเนี่ยสลับกับคล้ายๆ Kevlar นะตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นหนังสีดำนะฮะภายในสีดำครับภายในสีดำตัดกับสีบรอนซ์ได้ดีพอสมควรนะครับตรงนี้ยังไม่แกะเลยพลาสติกเห็นไหมพลาสติกบังแดดนะครับเรียกได้ว่ายังใหม่ๆอยู่เลยนะครับโอเคนะฮะในเรื่องของคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะมีจอนะมีจอให้นะครับ แล้วแอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับแล้วก็ ตรงเกียร์นะครับตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ6 speed นะก็สามารถปรับบวกลบเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยแล้วก็ อย่างที่บอก Isuzu ก็จะเป็น 4 wheel ไฟฟ้าแบบ part time นะครับปรับ 2H ปรับขับ 2 ขับ 4 นะครับ 4 low อะไรต่างๆนะครับโดยการหมุนสัมผัสนะครับแล้วก็ ถ้าเราจะปรับเป็น 4 low เราต้องกดด้วยนะนิดหนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าเข้าง่ายฮะใช้งานง่ายนะครับ พวงมาลัยนะก็จะเป็นทรง3ก้านสปอร์ตแบบนี้นะครับมี ปุ่มควบคุม multifunction ต่างๆนะเครื่องเสียง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น Cruise Control นะครับนะเหมาะกับการใช้งานฝั่งนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่ามี ปุ่มการใช้งานต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น ช่วย ลงบนทางลาดชันนะแล้วก็กระจกนะครับปรับกระจกต่างๆ Auto Stop มีให้ด้วยนะครับ นะฮะตัวนี้ Isuzu ปรับเปลี่ยนมาตั้งแต่ปี 2016 แล้วนะถ้าปี 2015 เนี่ยตัว Isuzu ยังบิดอยู่นะเป็น keyless แหละ smart keyless แต่ว่ายังบิดเอาแต่ตัวนี้ย้ายไปเป็น push start ต่างหากแล้วนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาต สตาร์ทให้ฟังนิดหนึ่งดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ สำหรับคันนี้นะผมขออนุญาตแจ้งนะครับว่าเป็นรถนะฮะสำหรับเป็นรถหน่วยงานต้องบอกว่าเป็นรถหน่วยงานนะครับการบำรุงรักษาการ ดูแลตามระยะต่างๆเนี่ยลูกค้า เขาเข้าศูนย์ตลอดนะครับดูแลตามระยะเป๊ะๆนะฮะทำให้รถพวกนี้นะฮะต้องบอกว่า ถ้าเป็นรถบุคคลทั่วไปแล้วกันนะครับส่วนใหญ่ถ้าเราไปเข้า เขาเรียกว่าไม่มีเวลาก็ไม่ได้ไปเข้าศูนย์ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นรถกลุ่มนี้นะฮะเป็นรถใช้งานโดยหน่วยงานต่างๆเนี่ย ขออนุญาตปิดเครื่องเสียง นะครับก็จะเข้าเช็คศูนย์ตามระยะเป๊ะๆอย่างนี้ดีกว่านะเป๊ะๆเลยทีเดียวนะครับเวลาเข้าศูนย์ก็เปลี่ยนอะไรอะไรตามระยะเป๊ะเลยนะครับอ่ะดูเลขไมล์กันหน่อยเดี๋ยวจะว่าไม่บอกเลขไมล์นะครับสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 186,000 กิโลเมตรนะครับ 186,000 กิโลนะครับก็อย่างที่บอกครับ เป็นรถหน่วยงานนะครับอาจจะมีการใช้งานแต่ว่าเข้าศูนย์ตลอดนะครับ นะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของเครื่องยนต์กันเลยนะครับ ตามสไตล์ Isuzu นะสตาร์ทนี่แบบ รู้เลยว่า Isuzu นะครับโอเคเดี๋ยวไปดู ในห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ขออนุญาตเปิดให้ดูเครื่องยนต์ กันหน่อยนะครับโอเคห้องเครื่องนะ ซุปแน่ โอ้ห้องเครื่องเต็มดีมากๆนะครับฝาครอบตัวใหม่ของ Blue Power ตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์อย่างที่บอกครับ 3,000 ก็จริงๆก็ 2,999 ซีซีนะครับ177 แรงม้านะครับเพียงพอต่อการใช้งานในรูปแบบของ 4 wheel หรือว่าทาง เรียบประจำวันอะไรก็แล้วแต่นะครับเหมาะแต่การใช้งานทุกรูปแบบอย่างนี้ดีกว่านะครับดูหัวน็อตนะครับหัวน็อตเดิมไม่ขยับนะครับคันนี้นะครับเห็นไหมฮะ ที่บอกครับรถเราต้อง เรียกว่าเดิมไม่มีอุบัติเหตุ ทุกคันนะนี่นะครับแล้วก็มีแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจในฟิล์มยังอยู่นะครับต้องบอกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับดูแลดีนะครับแล้วก็สีแต้มต่างๆนะครับจุด อาร์คจุดแต้มสีต่างๆยังอยู่ครบหมดนะครับ บนฝากระโปรงนะครับก็จะมีคำเตือนต่างๆสัญลักษณ์ต่างๆยังอยู่ครบแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่เปื่อยยุ่ยนะครับ นี่เรียกได้ว่า สวยงามสวยงาม นะครับมาพูดถึงเรื่องราคากันหน่อยแจ้งไปแล้วนะครับว่าตัวนี้ล้านกว่าบาทล้านเท่าไหร่นะครับก็ต้องบอกว่า Isuzu เนี่ยนะครับถ้าท็อปสุดนะครับก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ 3.0 มี4 wheel แล้วก็มีเบาะปรับไฟฟ้าเบาะหนังอะไรต่างๆเหมือน MU-X เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ 1,59,000 บาท 1,60,000 แล้วกันนะครับ 1,60,000 บาท มาเป็นมือ 2 วันนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ขอขายคันนี้ให้ไปดูในเว็บต่างๆเลยนะครับวันนี้ผมกล้าท้าเลยคันนี้ราคาพิเศษ 679,000 บาท 679,000 บาทสำหรับ Isuzu V-Cross 4 ประตูปี 2017 คันนี้นะครับใครที่หาอยู่นะสำหรับ Auto 4 Wheel นะเอาไปแต่งรอแต่งต่อเอาไปติดเต็นท์บนหลังคาท่องเที่ยวไปได้ทุกที่เช่นเดียวกันนะตัวนี้ 679,000 บาทสำหรับค่าตัวของ Isuzu V-Cross คันนี้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวผมขอฝากเบอร์โทรไว้หน่อยดีกว่านะครับ 090-521-4444 090-521-4444 เบอร์นี้ผมใช้เป็น ID Line ด้วยเลยนะครับใครที่หาอยู่Isuzu รุ่นนี้อยู่ผมมีหลายคันนะครับแต่กระซิบไว้นิดนึงว่าแต่ละคันจะมีความพิเศษต่างกันนะใครอยากทราบ add ไลน์เข้ามาเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับมีรถอะไรที่น่าสนใจนะครับผมเป็นต่อหรือว่า แอดมินท่านอื่นๆนะครับสศักดาสายลมหรือคุณมงคลเองนะครับจะนำเสนอในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ ผมขอนำเสนอไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวมีรถอะไรที่น่าสนใจผมพามาชมอีกทีหนึ่งวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ